รอคอย กับสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นที่อุดรธานีอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุอีกแล้วนะครับ ด้านหน้าเวทีโอ้โห พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลั่งไหลกันมานะครับซื้อตั๋วเข้ามาชมกันล้นสนามจริงๆเลยนะครับอุดรธานีนี่ แทบแตกเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุทำให้ชาวอุดรธานีนี่อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับ ต้องเดินทางออกจากบ้านมาซื้อตั๋วเข้าชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อที่จะได้ชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเลยเด็กน้อยๆคนนี้นะครับภายในสองปีไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะทำได้ถึงขนาดนี้เนาะ ปฏิกิริยาคนดูนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนี่พอรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะออกมาโชว์แล้วนะครับ คึกคักกันใหญ่เลยเนาะกรูกันมาเต็มด้านหน้าขอบเวทีเลยนะครับบางคนก็ถือโทรศัพท์เตรียมถ่ายรูปนะครับบันทึกวิดีโอนะครับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนี่พอน้องอุ๋งอิ๋งออกมาเนี่ยโอ้โหเสียงกรี๊ดนะครับเสียงเฮลั่นเลย นะครับบางคนก็เต้นลุกฟ้อนตามจังหวะเสียงเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องกล่อมนะครับเรียกได้ว่า บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนี้มีส่วนร่วมอย่างยิ่งเลยนะครับในการโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งแต่ละครั้งแต่ละ หนเนาะครับไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรเนาะลำเต้ยลำเพลินอะไรก็ว่าไปนะครับปฏิกิริยาด้านหน้าเวทีของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่โอ้โหคึกคักนะครับมีส่วนร่วมอย่างมากมายเลยบางคนก็เต้นบางคนก็ลุกฟ้อนนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะ เท่าที่ผมสังเกตดูทุกครั้งเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเองก็แสดงด้านหน้าเวทีน้อง แสดงออกมาแบบ อย่างมีความสุขอะ คิดง่ายๆน้องทำงาน ไปด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะครับ สังเกตจากท่าทางสีหน้าแววตาต่างๆที่น้องแสดงออกมานะครับภาษากายภาษาใจภาษาพูดต่างๆเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านพอพอแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าก็มีความสุขท่านลองสังเกตดูนะครับไม่ว่าใครก็ตาม อาจะมีอาชีพสาขาใดก็ตามนะครับถ้าหากเราทำงาน ส่วนใดก็ตามทำงานด้วยความสุขนะครับมักจะประสบความสำเร็จ เฉกเช่นเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องมีความสุขทุกครั้งที่ทำการแสดงด้านหน้าเวทีนี่คือเลือดศิลปินเต็มตัวนะครับเพชรแท้ยังไงก็คือเพชรแท้นะครับ น้องมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกมาร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังนะครับมีส่วนร่วมกับ เอฟ ซี นะครับสุดยอดจริงๆเลยเนาะไม่นึกไม่ฝันเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับเกินความคาดหมายอย่างยิ่งเลย นะครับตอนแรกๆก็เจียมๆใหม่ๆเนาะปัจจุบันนี้โอ้โหอย่าให้พูดเลยนะครับ มืออาชีพอย่างแท้จริงทำงานเต็มไปด้วยความสุขนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี มีความสุข ตนเองก็มีความสุข จากการโชว์จากการได้ร้องเพลง ให้ เอฟ ซี นะครับ ไม่รู้นะเวลาผมดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งแสดงโชว์ด้านหน้าเวทีนะครับ ผมดูไปก็ยิ้มไปนะครับมันมันมีความสุขนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมชอบเด็กคนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่า เอฟ ซี คิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับที่ชื่นชอบและก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นความรู้สึกเดียวกันไหมเนาะ ไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี กันนะครับที่เขา แสดงความคิดเห็นนะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเด็กน้อยตาดำๆแต่ก่อนนั่งมอเตอร์ไซค์ไปร้องเพลงตามตลาดนัดปัจจุบันมีรถตู้ส่วนตัวในสภาวะคับขันเร่งด่วนต้องนั่งเครื่องบินนะครับนี่ เอฟ ซี คอมเมนต์แรกเนาะต่อมาก็บอกว่า ตอนนี้ผมเริ่มติดใจจือบอเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งแล้วครับร้องได้ดีเข้าถึงอารมณ์เพลงตามฟังทุกช่องนะครับอีกคนหนึ่งก็คอมเมนต์เนาะบอกว่าเสียงน้องสุดจริงๆนะมีหลากหลายรสชาติยิ่งฟังยิ่ง ยิ่งฟังสดหน้าเวทีนี่สุดๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแม้จะเหนื่อยอ่อนล้า ได้เห็นพ่อแม่ เอฟ ซี มารอเป็นหมื่นล่าก็ใจชื่น มือนี้เจ้านางน้อยกะบ่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ผิดหวังนะครับ อีล่ามอบความสุขให้ เอฟ ซี ที่มารอสุดประทับใจอีล่าที่หนึ่งในใจสุดยอดมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่างานนี้นายอำเภอเอาใจประชาชนไปเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจือบอสุดยอดเอาใจวัยรุ่นไปแล้วตอนนี้นะครับสุดยอดจริงๆเลยเนาะ เอฟ ซี ต่างๆคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยนะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่าร้องยังไงให้เหมือนเป็นเพลงตัวเองสุดยอดครับจือบอจือบอนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสุดๆงานนี้พ่อแม่ เอฟ ซี ที่มารอชมวันนี้ครับคือเยอะมากๆเลยลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เก่งมากครับมีความรับผิดชอบต่องานสูงมาก เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตั้งแต่ติดตามอีล่ามาไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆเต็มที่กับงานทุกๆงาน เพราะอีล่าเป็นคนแบบนี้ไง เอฟ ซี ถึงได้รักมากและมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันสาวน้อยมหัศจรรย์ของแท้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจือบอร้องเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองเหมือนร้องง่ายๆเลยเนาะ เสียงมีมิติมากร้องถึงอารมณ์เพลงมีเสน่ห์มากครับยอมเลยเด็กคนนี้มีอะไรหลายๆอย่างในตัวมากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่ารักมากค่ะลูกสาว จือบอคือม่วนแท้เวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างไอ้ดึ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 ง ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้ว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 เลยแล้วให้บ่เศร้าให้เราเข้ามาเป็นตัวลองคิดดูอยู่ข้างได้ดื้อตกตะลึงมองมาที่เธออย่าละเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ขออนุญาตได้รับการแนะนำตัวเป็นทางการก็แล้วกันนะคะเออขอบคุณมาลัยจากคุณพ่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมา พิเศษพิเศษผู้สาวนะ